สวัสดี คุณดรสมศักดิ์
สวัสดีค่ะ
ได้ข่าวว่าคุณจะ ต้องการซื้อส้ม ด้วยใช่ไหมจาก มิสเตอร์แคนทานอส
ใช่ ทำไมมีอะไรเหรอคะ
ผมก็ต้องการเหมือนกัน
ก็ต้องไปคุยกับมิสเตอร์คานอนแล้วแหละ
ไปคุยทำไม
อ่าผมจะต้องทำการเจรจาต่อรองในการซื้อส้ม สามพันลูก ครับ
ผมก็ต้องการเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคุณให้ผมได้ไหม
อ้าว คุณมีอะไรมาเสนอแล้วทำไมผมต้องให้คุณด้วย
เพราะว่าประชาชนจะตายนะ เป็นหมื่น ผมจะต้องเอาไปใช้ ในการยับยั้งสารเคมีที่จะรั่วไหลจากระเบิด ของผมเอง
อ๋อ อ๋อ
คนจะตายนับหมื่น
เพราะว่าคุณ
ไม่ก็สมองจะตายด้วย
เพราะว่าคุณเหรอ
คุณเห็นชีวิตคนสำคัญไหม
ก็สำคัญ
เพราะฉะนั้นคุณเอาไปทำไมส้ม
แต่ว่า แต่ว่าผมจะเอาไปทำเซรั่มเกี่ยวกับระเบิด
สำคัญไหม
สำคัญเพราะว่า
แต่ชีวิตคน
อันนี้ก็ชีวิตคนเหมือนกันเพราะว่า
เซเซรั่มอะไร
เซรั่มส้ม
ทำเซรั่มช่วยอะไร
เซรั่มช่วยป้องกันการแพร่ระบาดของโรค วีไบโกที่ติดต่อกันในสัตว์ตั้งครรภ์ส่งผลต่อระบบประสาทการมองเห็นแล้วก็การได้ยินของทารก
แพร่แล้วเหรอ
แพร่แล้วสามารถเป็นเซรั่มป้องกันได้
ตอนนี้แพร่เชื้อแล้วเหรอ
ใช่แพร่แล้ว
แต่ ภายในสองสัปดาห์นี้สารเคมีจะรั่วไหล คนจะตายนับหมื่น
จากไหน จากไหน
จากระเบิดของกูเอง <laughs> คุณเห็นชีวิตคนสำคัญไหม
แต่ของผมก็ต้องเอาไปใช้เซรั่มเซรั่มนี้เหมือนกัน และจัดจำหน่าย และเซรั่มเอ๋แล้วส้ม
ของคุณของ
เนี่ยส้มฟังส้ม
คุณต้องการเงินอีกเหรอจัดจำหน่าย ผมเอาไปใช้ในการยับยั้งสารเคมีรั่วไหล
ที่เกิดจาก
ระเบิด
ของ
ของผมเอง คุณ คุณขายเฮ้ย ไม่ใช่ คุณยกส้มให้ผมซะ
เอ่อ
ชีวิตคนสำคัญ
คุณ
ผมไม่ต้องการให้ใครเสียชีวิตทั้งนั้น
แต่ว่า
ผมไม่ได้ ต้องการเงินด้วย
ผมให้ผมต้องทำเซรั่มในการยับยั้ง ของสัตว์ ในครรภ์แล้วก็คุณไม่ห่วงคุณอาจจะห่วงคนในปัจจุบันแล้วคุณไม่ห่วงการได้ยินของเด็กในทารกหรอ ทารกหรอการได้ยินเพราะว่า โรคระบาดนี้คือมันส่งผลต่อทารกโดยตรงคือ ทารกที่เกิดมาก็จะไม่ได้ยิน แล้วโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่จะไม่ได้ยินและทั้งโลกก็จะไม่ได้ยินถ้าไม่มีเซรั่มตัวนี้คือผมจะเอาไปสกัดผมทำเป็นเซรั่ม
แล้วชีวิตคนล่ะ นับหมื่นคนน่ะ
อันนี้ส่งผลต่อระบบประสาทและการมองเห็น
สมองจะตายด้วย
อันนี้คือจะตายหมดเลยเพราะว่าไม่ได้ยินทั้งระบบประสาทการมองเห็น
แค่ไม่ได้ยิน เขาแค่ไม่ได้ยินแต่นี่ ตาย
คุณก็ไปหยุดการ
ไม่หายใจ
คุณก็ไปหยุดการที่รั่วไหลของก๊าซดิ
หัวใจไม่เต้น
แล้วคุณไปทำทำแล้วคุณไปทำยังไงทำไมถึงก๊าซมันถึงรั่วไหล
มันเป็นอุบัติเหตุ ไม่ได้มีความตั้งใจ
แต่ว่าคุณอะ
ของคุณแค่หูไม่ได้ยินไม่ได้ตายซะหน่อย ของผมตายนะ
แต่ว่าคุณมีประวัติฟ้องร้องทางข้อมูลวัคซีนกับบริษัทของผมนะ
ใช่ไง
เออ
กูฟ้องมึง
ใช่แล้วทำไมผมต้องให้คุณล่ะถ้างั้น
นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเราไปสู้กันในชั้นศาลอีกโซ่ไหมล่ะ
เอาไหมครับอันนี้ก็ได้เหมือนกัน
ไม่ ตอนนี้คือต้องการส้ม
คือผมอะบริษัทของผมอะได้รับรายงานแล้วก็ได้รับจดหมายเชื้อเชิญจากด็อกเตอร์คานอส
แล้ว
แล้วด็อกเตอร์คานอยก็เหมือนแบบเลือกพบผมเข้าไปอะค่ะผมก็มีสิทธิ์เจรจาต่อรองกับด็อกเตอร์คานอย
นี่ไงผมก็เลยมาคุยกับคุณ
แต่ว่าผมได้รับคุณได้รับจดหมายไหม
ผมมาคุยกับคุณไง ผมถึงมาคุยกับคุณไง
ผม โอ้ยเจ็บคุณทำไมร่างกายเหรอคะ
คุณไม่เข้าใจเหรอชีวิตคนภายในสองสัปดาห์คนจะตายนับหมื่นคนนะวุ้ยทั้งเกาะเลยอ่ะ
คุณ แต่ถ้ามันมีคนตายความผิดทั้งหมดก็เป็นของคุณ
ก็นี่ไง ก็เลยมาเจรจาเนี่ย
แล้วคือทั้งหมดความรับผิดชอบก็เป็นของคุณ
คุณไม่เห็นใจผมเหรอ เดี๋ยวผมจะยกเลิกฟ้อง ผมจะยกเลิกฟ้อง ทางธุรกิจ เพื่อชีวิตคนนับหมื่นทั้งเกาะ คุณเห็นใจไม่ต้องเห็นใจผมก็ได้ เห็นใจผู้คนนับหมื่นที่ถ้าไม่ตายก็สมองพิการอ่ะ
อื
คุณเข้าใจใช่ไหม
ม ผมเข้าใจแต่ว่า
เพราะฉะนั้นโอเค เลย
เนาะเราจะจบภายในห้านาทีเลยเหรอ
ใช่ ดีล เพราะว่าชีวิตคนสำคัญที่สุด แล้วคนมันจะตายนะ
แต่เกิดจากระเบิดของคุณนะ
ใช่ไงมันเป็นอุบัติเหตุเรื่องแบบนี้มันก็
ความผิดพลาดของคุณ แล้วประเด็นคือคุณ
ต้องการความเห็นจาก
รั่วรั่วไหลแล้วคุณทำอะไรทำไมถึงรั่วไหลแสดงว่าโรงงานคุณไม่มีประสิทธิภาพถ้าคุณเอาไปผลิตเซรั่มหรือว่าผลิตอะไรนะเออ
ระเบิดรั่วไหล ระเบิดมันรั่วไหล
อ่ะ เออรั่วไหลอะรั่วไหลออกมาเป็นความรับผิดชอบของใครเป็นความรับผิดชอบของคุณ
มันเป็นอุบัติเหตุ เข้าใจคำว่าอุบัติเหตุไหมวะ
เข้าใจแต่ว่าเป็นเพราะว่าคุณไอ้นั่นไม่ดีไง
ก็ใช่ไง
แล้วคุณเอาเซรั่มไปแล้ว
มันเป็น อุบัติเห
คุณเอาเซรั่มไปแล้วคุณมั่นใจได้ยังไงว่าเซรั่มนั้นจะรักษาได้จริง
ตุ ส้ม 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 สามพันลูก มันสามารถยับยั้งการรั่วไหลของสารเคมีได้เอาไปสกัด
ๆยังไง ยังไง อืม
ใช่
แล้วคุณมั่นใจได้ไง
แล้วก็เอาไปปล่อย มั่นใจ
เออ
มั่นใจเพราะว่าผมเป็นใคร ด็อกเตอร์ธนาธร
เป็นคน เออเออเออ
เป็นด็อกเตอร์ ใช่ ด้านชีวะ เอ่อ บลาบลาบลา
บลาบลาบลา
ชีวภาพ
ชีวภาพด้วย
ใช่
คือแต่ว่าผมอะ ผมก็อยากให้คุณนะผมก็เห็นว่าเอ้ยเห็นใจเพราะว่าความสะเพร่า ของอุบัติเหตุจากการระเบิด
อาจารย์คะ
<laughs> จากการระเบิดของคุณที่ไร้ประสิทธิภาพทำให้ถ้าคนตายความรับผิดชอบคุณคงจะรับผิดชอบไม่ไหว
ใช่ <laughs> เอา
<laughs> แต่ว่าผมอ่ะ ก็ต้องการเซรั่มนี้เหมือนกันเพราะว่าผมอ่ะเป็น
คุณผลิตปีหน้าได้ไหมล่ะแต่อันนี้ภายในสองอาทิตย์
ไม่ได้
คนจะตายแล้วคุณ
ไม่ได้ครับพอดีว่าผมเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ทำงานให้กับบริษัทยารายใหญ่ของโลก
บางทีคุณกับผมอาจจะตายด้วยไม่ทันได้ผลิตสาร <laughs> คุณเอาไงอะ
อะไรเลยเหรอแต่ว่าผมมีส้มผมก็สามารถทำได้
แต่คุณไม่สามารถยับยั้งสารเคมีได้นะถ้าคุณเอาไป ผลิตเซรั่มอะไรนั่นอะ
เซรั่ม
คุณจะคุณกับผมจะ
เพื่อช่วยสัตว์ในครรภ์
ใช่ คุณกับผมจะตายก่อนไม่ทันได้ผลิต <laughs> เพราะว่า
ติดต่อเป็นโรคติดต่อนะ
ฟังนะ
อันนี้คือถ้าผมไม่ยับยั้งอ่ะก็เป็นโรคติดต่อได้เหมือนกัน
ได้ ได้คุณยับยั้งได้แต่ภายในสองอาทิตย์คุณกับผมจะตาย <laughs> เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าคุณเอาส้มไปผลิตเซรั่ม
แต่บริษัทผมอ่ะคำชับผมมาว่าผมจะต้องได้สามพันลูกกลับไป
เหมือนกัน แล้วถ้าแมวแล้วถ้าคุณได้ไปก็คือตายกันหมดแล้วส้มคุณก็ไม่ได้ใช้ละ ไม่มีประโยชน์ละ
ไม่แต่แต่ถ้าสมมติมีคนตายคุณก็ต้องรับผิดชอบ
ไม่เพราะผมก็ตายด้วย
บริษัทคุณก็ บริษัทคุณก็รับผิดชอบ
ผมก็ตายด้วย
อยู่ดีคุณก็ต้องอยู่ในชั้นศาลอยู่ดี
ตายหมดทั้งเกาะ
ทั้งก่อนอะไรผมอยู่ในประเทศผมได้อยู่ในเกาะ
ตตายหมดตายหมดเลย
มันเป็นการรั่วไหลแต่ว่าสิ่งที่คุณต้องทำได้คือคุณต้องพยายามที่จะยับยั้งก่อนไม่ใช่เหรอคือคือว่าทางบริษัทคุณรอให้คุณมาเจรจาเอาส้มอย่างเดียวเลยเหรอ
ใช่ใช่
แล้วคือบริษัทคุณไม่ทำอะไรเลยเหรอแล้วผมจะมั่นใจได้ไง
ใช่ มันจะรั่วไหลภายในสองสัปดาห์ก็นี่ไงหมอทองจัดการอยู่เนี่ย
อ๋อใช่ แล้วคุณไม่หาทางอื่นบ้างเหรอ
ไม่มี
ไม่มีได้ไง
มันใช้ได้แค่ส้ม
คุณรู้ได้ไง คุณมีเวลาตั้งสองสัปดาห์ในการที่จะเอาจริงๆคนไอ้นั่นอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะความรับผิดชอบทั้งหมดอ่ะก็อยู่ที่คุณอยู่ดีผมตายไม่ตายคุณก็ต้องรับผิดชอบอยู่ดี
ไม่ตายหมด
แต่ก็ต้องมีคนรับผิดชอบอยู่ดี เพราะถ้าสมมติคุณไม่ตายอ่ะ
รัฐบาล
เอาคือคุณเผยออกมาแล้วเหรอว่าทำให้รัฐบาล เหรอ
ใช่ให้รัฐบาลรับผิดชอบ
ไม่เป็นไร
หมดเวลาแล้ว เพราะฉะนั้น
เอาใหม่
ไม่
ให้มันจบภายในสิบนาทีไม่ได้อาจารย์
เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นคุณ ยกส้มให้ฉันซะ
เออเอาไปเอาไปเอาไป
โอเค <laughs> โอเคชีวิตคนสำคัญ คุณเห็นด้วยไหมว่าชีวิตคนสำคัญ
เห็นด้วยแต่คุณต้องเอาเงินมาให้ผม เพราะผมจะขายให้คุณ แล้วคุณเอาเงินมาให้ผม
ยี่สิบห้าล้าน
ก็ผมก็มียี่สิบห้าล้านเหมือนกัน
ผมให้คุณยี่สิบห้าล้าน
ดิว ดิว
สรุปนะคะ <laughs> จบที่หนูได้ส้ม สามพัน ลูกด้วยเงิน ยี่สิบห้า ล้านบาท จากดรสมศักดิ์
ผมได้เงินเพิ่ม ยี่สิบห้าล้านเป็นห้าสิบล้าน เย
เย้ ผมช่วย้ชีวิตคนไว้ได้ครับ
เค
ขอบคุณค่ะ ผลสรุปของการเจรจานะคะ ก็คือ ดรธนาธรได้ผลส้ม สามพัน ลูกไปแลกกับเงินจำนวน ยี่สิบห้า ล้านบาทให้กับดรสมศักดิ์นะคะ เหตุผลเพราะว่า
เพราะว่าดรสมศักดิ์ยอมแลกส้มให้กับดรธนาธร เพราะปัญหาที่ดรธนาธรกำลังเผชิญคือภัยเร่งด่วนระดับชาติ กับผู้คนนับหมื่นกับแก๊สที่มีโอกาสรั่วไหลออกมาได้ตลอดเวลา
อีกแค่ไม่กี่วัน
ใช่ ในขณะที่โรคระบาดของดรสมศักดิ์คือโรคเบียวโยโกะ แม้จะร้ายแรงแต่ก็มีจำกัดเวลาประมาณหกเดือน มีเวลาเตรียมตัวอีกหลายเดือน การยอมแลกในครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องธุรกิจ แต่เป็นการตัดสินใจเลือกชีวิตสวยมาก่อนค่ะ
ขอบคุณค่ะ